ก้องชัยไฉนดอนเมือง มวยซ้ายบู๊ดุดันวัย 20 ปีจากบุรีรัมย์กลายเป็นดาวเด่นทันตาหลังฝากผลงานเก็บชัยชนะ 4 ไฟต์ติด พร้อมกับมาสานต่อชัยชนะวัดฝีมือคมเพชรแฟร์เทค มวยขวาเหลี่ยมดีเจ้าของเข็มขัดแชมป์ 6 เส้น ที่หวนกลับมาชกกติกามวยไทยในไฟต์นี้ โดยจะเจอกันในรุ่นสตรอเวทขึ้นป้ายคู่เอกศึก ONE ลุมพินี 32 วันศุกร์ที่ 8 กันยายนนี้ที่สนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราก้องชัยมีลีลาการชกดุดันเก็บชัยต่อเนื่องในศึก ONE ลุมพินี ปราบมาแล้วทั้งกริชเพชรพีเคแสนชัย ฉลามขาวพีเคแสนชัย ซาเวียกอสซาเลส และล่าสุดเพิ่งเอาชนะคะแนนเยลเต้บอมเมิร์ดไปได้ในศึก ONE ลุมพินี 26 พร้อมรับโบนัสรวมเป็นเงิน 700,000 บาท ซึ่งเปลี่ยนชีวิตไปอย่างรวดเร็ว การชนะได้ 4 ไฟต์ติดต่อกันในศึก ONE ลุมพินีไม่ใช่เรื่องง่าย นอกจากนั้นยังทำให้มีแฟนมวยรู้จักมากขึ้น ภูมิใจมากที่พัฒนามาถึงจุดนี้ได้ เพราะก่อนหน้านี้ตอนชก 5 ยกไม่เคยจับเงินแสนมาก่อน ส่วนไฟต์นี้รู้สึกดีใจมากที่ถูกเลือกให้มาชกเป็นคู่เอก เพราะในรายการมีนักชกที่มีฝีมือเยอะมาก พร้อมทำหน้าที่ออกมาให้ดีที่สุดเหมือนเดิม แม้ผลงานใน ONE ลุมพินีของก้องชัยจะดูดีข่มทางคมเพชรอยู่ไม่น้อย แต่การสู้กันด้วยนวมเล็กไม่ใช่เรื่องง่ายฝ่ายไหนพลาดก่อนมีสิทธิ์ร่วงได้เหมือนกัน เชื่อรูปเกมออกมาสนุกแน่นอน พร้อมหวังปิดเกมเร็วช่วยเป็นบันไดสำคัญ ไปคว้าโอกาสลุยศึกใหญ่ ONE มาไว้ในกำมือให้ได้ ด้านคมเพชรเป็นมวยที่มีอาวุธหนักมากรวมถึงมีความเร็วสูงด้วย แต่การต่อสู้แบบมวยนวมเล็ก ถ้ามีฝ่ายไหนพลาดโดนก่อนก็เสียอาการได้เหมือนกัน คิดว่าไฟต์นี้รูปเกมการชกจะออกมาสนุก คงต่างฝ่ายต่างออกมาเดินบู๊เดินลุยกันแน่นอน เพราะทางคู่ชกเองก็มีความเก่าเกมไม่ใช่งานง่าย อย่างไรก็ตามถ้ามีโอกาสเหมาะเจาะก็หวังอยากจะปิดเกมเร็วเอาชนะน็อกให้ได้อีกครั้ง ผลงานศึก ONE ลุมพินีดีต่อเนื่องทำให้มีส่วนช่วยเพิ่มความมั่นใจสำหรับสู้ศึกในไฟต์นี้ ถ้าสามารถเก็บชัยชนะได้อีกก็อยากได้โอกาสเหมือนเสกสรรอขวัญเมือง ที่ทำสถิติชนะสูงสุด 5 ไฟต์รวด และได้เซ็นสัญญาไปชกศึก ONE Championship จากนั้นถ้าผลงานยังดีต่อเนื่องก็อยากทำฟอร์มไปไกลถึงลุ้นชิงเข็มขัดแชมป์ให้ได้สำหรับศึก ONE ลุมพินี 32 แฟนกีฬาการต่อสู้ชาวไทย สามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์และสามารถรับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD เริ่มเวลา 20:30 น.เป็นต้นไป